ยอดเยี่ยมครับ1 2 3
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสดช.จัดงานสัมมนา GOV Cloud 2023 Government Innovation with Cloud ณ ห้องออดิทอเรียม NT สำนักงานใหญ่กรุงเทพ เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2566 โดยได้รับเกียรติจากนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานเปิดงาน และแสดงวิสัยทัศน์ในการผลักดัน GDCC เป็นโครงสร้างพื้นฐานรัฐบาลดิจิทัลที่แข็งแกร่ง เตรียมเดินหน้าพัฒนาศักยภาพคลาวด์กลางต่อเนื่อง พร้อมร่วมผลักดัน NT และสดช.ในการร่วมมือผู้ให้บริการเอกชน พัฒนา Cloud First เต็มรูปแบบ รองรับนวัตกรรม AI ความปลอดภัยข้อมูลภาครัฐ มุ่งเป้ายกระดับโครงสร้างคลาวด์กลางรองรับรัฐบาลดิจิทัล โดยมีพันเอกสันทชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ NT คณะผู้บริหารเข้าร่วมงานและให้การต้อนรับ โดย NT ในฐานะหน่วยงานด้านโทรคมนาคมดิจิทัลภาครัฐ มีความพร้อมในการรองรับการขับเคลื่อนยกระดับโครงสร้างระบบคลาวด์กลางภาครัฐ ตามนโยบายของกระทรวง ดีอีเอส และสดช.โดยมุ่งนำจุดแข็งคือ การบูรณาการศักยภาพโครงข่าย เชื่อมโยงระหว่างประเทศทั่วโลก และ Data Center 13 แห่งทั่วประเทศ บวกกับความเชี่ยวชาญของบุคลากรด้านคลาวด์เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถหน่วยงานภาครัฐได้ครบถ้วน ตอบโจทย์ความต้องการภาครัฐในระยะยาว และเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศในมิติต่างๆ